มาดูเรื่องของความรักกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับคนโสดเป็นอย่างไรนะเอ่อพลังงานคนโสดเนี่ยเป็นพลังงานของความคาดหวังนะเป็นพลังงานของการที่มันเริ่มจะหาโอกาสนะครับในตำแหน่งของปัตตานีเนี่ยไพ่คือเป็นสาม ไม้นะบ่งบอกในเรื่องของการมองมองหาช่องทางเออมองหาช่องทางของความรักพยายามจะสร้างแรงดูดไพ่ขึ้นเป็นตำแหน่งของปุตตะไพ่ขึ้นรักข้างใหม่เนี่ยขึ้นเป็นหนึ่งไม้นะคือการได้รับโอกาสมีคนหยิบยื่นโอกาสในเรื่องความรักเข้ามาเหมือนกันแต่เหมือนตัวคุณเหมือนว่าเอ่อมันก็ยังมีความไม่พร้อมในใจเหมือนกันจะมีความกลัวกังวลนะเกิดความรักที่เหมือนแบบเจ้าชู้เกิดความรักที่เหมือนมาสร้างพลังงานลบๆตัวคุณมันก็ยังมีความกลัวอยู่นะแล้วเนี่ย ชาวราศีเมษนะครับมีเกณฑ์พบรักอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ต่อยอดความรู้สึกเออเป็นช่วงที่เรียนรู้ความรู้สึกไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะความรักมีเข้ามาก็ค่อยๆจะพูดค่อยๆคุยค่อยๆทำความรู้จักเพื่อสร้างความ รักที่ดีขึ้นกว่าเดิมเอามาดูที่ในเรื่องของวิธีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีกว่าเออเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้ความรักดีขึ้นทำอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นพระศิวะนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของพลังงานของเอ่อความเพิกเฉยเออพลังงานของการที่มันเหมือนรอการเติมเต็มให้ความรักมันสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะการเพิกเฉยบ่งบอกในเรื่องของการมองดูเออไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะคนเข้ามาก็ค่อยๆดูค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องไปเร่งรีบอะไรขนาดนั้นดังนั้นสิ่งนี้เมื่อคุณเอ่อลองมองเออลองดูนะลองศึกษาดูก่อนเมื่อถูกใจถูกชะตาก็เรียนรู้ศึกษาทำให้เป็นการพัฒนาให้ มีโอกาสพบรักที่มันมีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นไม่ใช่ว่าเจอปุ๊บวันนี้คบวันนี้เลยเออก็ไม่ใช่นะมันเป็นการที่ต้องเรียนรู้ใช้เวลาและทำให้ความรักมั่นคงมากขึ้นทำให้การพบรักของตัวคุณมีเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นในเรื่องของการออกกำลังกายนะไพ่ขึ้นพลังงานของการดูแลตัวเองเออในเรื่องของการสร้างเสน่ห์แรงดึงดูดให้เอ่อมีโอกาสพบรักที่เพิ่มมากขึ้นนะครับสองไพ่ขึ้นในเรื่องของความเอ่อการกระทำบางอย่างตัวคุณเนี่ยมันทำให้ เสียโอกาสเออบางทีมันเหมือนไม่สนใจมีความเอ่อร้อนจิตร้อนใจหรือมีความกลัวกังวลจนเกินไปมันทำให้เป็นจดจ่อบางสิ่งอย่างจดจ่อการทำงานนะครับจดจ่อกับการเล่นเกมจดจ่อกับเรื่องที่ตัวเองสนใจเนี่ยมันก็ทำให้ไม่เป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะเออมันเป็นการที่คุณไปโฟกัสตัวเองเนี่ยมันเลยทำให้มีความนิ่งเฉยกับความรักไปเลยเนี่ยต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะครับมาดูในเรื่องของ การสะสมแต้มบุญนะครับเออเป็นอย่างไรนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการกินเจมังสวิรัตินะครับเพื่อจะหนุนนำให้คุณมีพลังงานนะแล้วก็มีสติมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีความสำเร็จในเรื่องความรักมากขึ้นนะครับสองไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำสมาธิเออจะได้ไม่หัวร้อนไม่ใจร้อนนะแล้วทำให้คุณสามารถที่จะมีสมาธิในการจดจ่อเออมีสมาธิในการดูว่าใครที่จริงใจจริงจังกับคุณจริงๆนะไม่ตัดสินใจความรักด้วยความใจร้อนหรือไม่ตัดสินใจความรักที่เร็วเกินไปนะค่อยๆเป็นค่อยไปกับความรักและเปอร์เซ็นต์ความรักก็จะเพิ่มขึ้นจากการทำสมาธิด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูในเรื่องของพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์กันมาดีกว่าว่าจะมูอย่างไรนะครับ ขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทางสองข้อให้เพิ่มโอกาสพบรักของคุณผ่านไพ่สิทธิกริยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระพิฆเนศนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการเริ่มต้นอืมในเรื่องของเอ่อการได้รับโอกาสได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะรวมไปถึงคุณได้รับพลังงานดีๆจากเทพเทวานะเวลาคุณคิดอะไรเนี่ยมันเหมือนมีการตั้งจุดเป้าหมายอย่างชัดเจนอย่างเต็มที่ก็จะได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวารวมไปถึงพระพิฆเนศด้วยนะครับแนะนำให้คุณไปไหว้พระพิฆเนศนะที่ห้วยขวางนะเออพลังงานของท่านท่านจะปกปักรักษาหนุนนำให้คุณเนี่ยสำเร็จดังใจในเรื่องของความรักด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นเป็นท้าววิรุฬหกนะครับพลังงานของครุฑพลังงานของความสำเร็จนะคือเป็นพลังงานของการที่คุณจะได้รับความสำเร็จจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะรวมไปถึงในเรื่องของความกล้าที่จะเข้าหาความรักด้วยนะเออในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของการเอ่ออยากจะมีความรักดีๆเนี่ยก็ต้องตัดสินใจดีๆนะครูบาอาจารย์ก็คอยหนุนนำช่วยเหลือตัวคุณที่ดีอยู่แล้วนะครับแนะนำให้คุณไปไหว้ท้าววิรุฬหกที่เกสรมิมเรสนะครับหรือไหว้ท้าวจตุรบาลทั้งสี่นะเพื่อจะหนุนนำให้คุณสมหวังดังใจในเรื่องความรักได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูในเรื่องของคำเตือนนะครับไพ่จะเตือนอะไรคุณบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นพระคันธกุมารนะไพ่ขึ้นในเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังในเรื่องของปัญหาเออระวังปัญหาที่มันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนะเหมือนว่าคุณมัวแต่ไปโฟกัสกับปัญหาโฟกัสกับเรื่องงานโฟกัสกับสิ่งที่ต้องจัดการแก้ไขต้องสู้รบกับสิ่งนั้นต้องสู้รบปรบมือกับสิ่งนู้นสิ่งนี้ทำให้คุณไม่ค่อยมีเวลานะที่จะโฟกัสกับความรักและเปอร์เซ็นต์ในการพบรักมันก็จะลดลงจากปัญหาที่มันเกิดขึ้นรอบด้านก็ต้องเลือกหรือหาเวลานะที่จะผ่อนคลายจิตใจตัวเองเลือกที่จะเข้าหาความรักบ้างนะจะไม่เสียโอกาสในเรื่องของความรักด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูสำหรับคนที่เลิกลากันไปแล้วดีกว่านะครับเอ่อสำหรับคนที่เลิกลากันไปแล้วเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการเฝ้ามองรอคอยนะแล้วก็มันเป็นเหมือนความสับสนไพ่ขึ้นเจอไฮปรินเซสเนี่ยคือความสับสนวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นในใจไพ่ตกตำแหน่งของมรณะด้วยมันเป็นความรู้สึกที่มันรู้สึกสูญเสียรู้สึกกังวลกลัวรู้สึกไม่สบายใจและตำแหน่งของสุภาความสุขไพ่ขึ้นในเรื่องของสตาร์มีความคาดหวังที่อยากจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นกับความรักนะความรู้สึกต่างๆที่มัน เกิดขึ้นหรือมันมีพลังงานจิตใจที่มันยังมีความกลัวความกังวลอยู่มันมีความสับสนค่อนข้างมากเหมือนกันนะครับ ซึ่งพลังงานตรงนี้มันเป็นพลังงานของการที่คุณยังตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยนะเอามาดูซิว่าแล้วความรักเก่าจะมีโอกาสกลับมาไหม ไพ่ขึ้นเป็นอยู่อย่างเงาๆอืมนะมันมีความแบบยังคิดเยอะยังคิดมากอยู่นะอ่ะต่อมา ไพ่ขึ้นเป็น อธิษฐานนะไพ่ขึ้นพลังงานของความรักเก่ามันเป็นเหมือนการที่เฝ้ามองรอคอยมากกว่าให้ทุกๆอย่างมันดีขึ้นซึ่งมันก็เหมือนเป็นการรอคอยไปเรื่อยๆนะซึ่งสิ่งเก่าๆเดิมมันผ่านพ้นมาแล้วมันย้อนกลับคืนไปไม่ได้นะครับแล้วเนี่ยเกณฑ์ความรักเก่ากลับมาอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะในช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องปรับอารมณ์ปรับใจตัวเองให้มันดีขึ้นมากกว่าเอามาดูซิว่าในเรื่องของรักใหม่ล่ะจะมีโอกาส เกิดขึ้นไหมเออจะมีโอกาสพบรักใหม่ไหม ไพ่ขึ้นในเรื่องของกรงทอง ไพ่ขึ้นเป็นสิ่งใหม่อ่ามีโอกาสในการที่จะพบรักใหม่แล้วเนี่ยแต่ก็ต้องออกจากกรงทองนี้ให้ได้ก่อนนะออกจากสิ่งเดิมๆสิ่งที่รอคอยด้วยความรักเก่าคุณต้องเปิดใจเออให้มากยิ่งขึ้นไม่งั้นเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะเอ่อเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้นะแล้วเนี่ยนะครับมีโอกาสพบรักใหม่อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอกาสมีแต่อยู่ที่ว่าใจตัวคุณจะเปิดหรือเปล่าเพราะมีคนเริ่มวนเวียนมาหาตัวหาตัวคุณแล้วนะเอออยู่ที่ว่าตัวคุณจะเข้าหาความรักนั้นๆด้วยหรือเปล่านะมาดูวิธีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีกว่าเออเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้ความรักเก่ากลับมาสำหรับคนที่เอ้ยฉันรอคอยนานๆแล้วฉันอยากจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้มันดีขึ้นเนี่ยจะต้องทำอย่างไรนะดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นมัตสยวตารนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าการเชื่อใจนะการเข้าหานะเข้าหาความรักเก่ากันมันเหมือนไม่ใช่แค่รออย่างเดียวอะมันต้อง ไปมีการกระทำการเข้าหาการเข้าไปง้อเข้าไปพบเข้าไปเจอนะการเจอบ่อยๆหรือการขอโทษการยอมบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะได้รับความรักเก่าเนี่ยกลับมาแต่ค่อนข้างจะต้องใช้เวลาเวลาเยอะอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับมาดูวิธีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะความรักใหม่ให้มีโอกาสมากยิ่งขึ้นนะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของกฤษณะอรชุนนะไพ่ขึ้นในเรื่องของความเชื่อมั่นนะศรัทธาในความรักศรัทธาว่าจะมีความรักที่ดีเกิดขึ้นนะไม่จะเป็นแบบ เกิดขึ้นแต่เรื่องเดิมๆแต่มีสิ่งใหม่ๆที่มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิมทำให้ชีวิตตัวคุณเปลี่ยนมันเกิดจากความศรัทธามันเกิดจากความเชื่อมั่นและความรักดีๆเนี่ยจะอยู่กับคุณด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของคำแนะนำเพิ่มเติมดีกว่านะครับไพ่ว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของการเอ่อลังเลเออความลังเลความสงสัยว่าจะเลือกไปทางไหนดีรักใหม่รักเก่าอย่างไรดีไอ้ความลังเลตรงนี้ให้คุณยึดมั่นถึงความรู้สึกของตัวคุณนะทุกข์หรือสุขสบายใจหรือไม่สบายใจหรือจะเอายังไงกับความรักมันเป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่าว่าทางไหนสร้างความสุขให้ตัวคุณให้คุณไปที่ทางนั้นจะดีกว่านะครับ ต่อไปขึ้นในเรื่องของต่างประเทศหรือการพักผ่อนจิตใจในการไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงกับคนรอบข้างเพื่อจะสร้างพลังงานจิตใจตัวคุณให้ดีขึ้นนะเพื่อจะให้คุณนั้นไม่ต้องไปคิดเรื่องเก่าๆเดิมๆหรือพอดหยุดในเรื่องของความเครียดหยุดในเรื่องของความคิดมากและผ่อนคลายจิตใจตัวเองทำให้คุณสามารถตัดสินใจได้เร็วได้ง่ายมากขึ้นจากการพักผ่อนจิตใจนะครับ มาดูในเรื่องของการสะสมแต้มบุญกันบ้างดีกว่านะครับไพ่ขึ้นเป็นทำความสะอาดหิ้งพระที่บ้านเพื่อที่จะเสริมความสิริมงคลให้กับชีวิตตัวคุณและทำให้ชีวิตรักดีขึ้น ไพ่ขึ้นถือศีลห้านะครับอยู่ในศีลธรรมนะเมื่อคุณทำความดีนะศีลจะคุ้มครองตัวคุณนะ เคยได้ยินไหมคำว่าคนศีลเสมอกันนะจะพบเจอกันนะคนศีลเสมอกันจะอยู่ด้วยกันนะหากคุณอยากจะมีความรักแบบใดคุณจงทำตนแบบนั้นนะเมื่อคุณอยู่ในศีลในธรรมคุณก็จะรับคน ดีๆเข้ามาหาตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของพลังงานครูบาอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์กันบ้างดีกว่าว่าจะมูอย่างไรนะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ที่ได้แนวทาง ผ่านไพ่สิทธิกริยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับพลังงานของการคุ้มครองนะพลังงานของการที่ มีความเข้มแข็งนะการที่คุณเข้มแข็งกับอดีตเข้มแข็งกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นทำให้คุณผ่านพ้นเรื่องราวแย่ๆไปได้นะครับรวมไปถึงให้คุณไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับให้ท่านปกปักรักษาคุ้มครองตัวคุณให้มีชีวิตรักที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นเป็นพระอุปคุตนะไพ่ขึ้นในเรื่องของทำจิตใจให้ชุ่มชื้นทำจิตใจให้มีความมั่นคงนะครับพลังงานของความรักมันก็จะสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นนะรวมไปถึงให้คุณไปไหว้ พระอุปคุตที่วัดพระอุปคุตจังหวัดเชียงใหม่นะให้ท่านปกปักรักษาประทานพรให้ความรักของคุณเนี่ยสมหวังดังใจได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูเรื่องของคำเตือนนะไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นอวักกยักษ์นะครับในเรื่องของการ อภัยนะเออระวังการอภัยนะจะไม่อภัยในเรื่องของตัวเองเออนะต้องกลับจิตกลับใจให้ดีการที่คุณไม่อภัยให้ตัวเองในเรื่องของความผิดพลาดในเรื่องของความผิดหวังในเรื่องของการคิดโทษตัวเองซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรที่มันดีขึ้นนะเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะรักใหม่รักเก่าก็จะไม่มีวันดีขึ้นเพราะคุณจะไม่ให้อภัยตัวเองคุณไม่ยอมเปิดใจให้กับความรักมันเกิดขึ้นกับตัวคุณเลยนั้นเมื่อคุณเปิดใจให้กว้างคุณจะรู้เองว่าคุณควรจะไปความรักในทิศทางไหนได้ด้วยเช่นกันแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับในเรื่องของความรักนะสำหรับเจ้าชะตาเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น แปดเหรียญคือความ ซ้ำๆเดิมๆเออมันก็อยากจะพัฒนาความรักให้มันดีขึ้นแต่ก็พยายามจะเข้าหานะบางทีมันก็รู้สึกความชิลเออมีความชิลที่มันแบบไม่ค่อยได้พัฒนาเท่าไหร่นะมันเหมือนต่างฝ่ายต่างมี การ ทำหน้าที่ของตัวเองนะบางทีก็สนใจบ้างไม่สนใจบ้างนะมันเหมือนเป็นด้วยกันทั้งคู่มันเลยทำให้เกิดความไม่ชัดเจนค่อนข้างเยอะซึ่งในตำแหน่งของคนที่คุณคุยด้วยไพ่ขึ้นเป็นสามไม้ขึ้นเป็น The High Priestess นะมันเหมือนว่ามีความลับบางอย่างที่มันยังไม่ได้เปิดเผยซึ่งกันและกันเป็นทั้งเรื่องของนิสัยเป็นทั้งเรื่องของความเป็นส่วนตัวนะเป็นในเรื่องของความรู้สึกหลายๆอย่างที่มันยังมีความปกปิดซึ่งมันอยู่ตำแหน่งในฝั่งของคนที่คุณคุยด้วยนะครับมันมีความลับหลายอย่างที่มันยังไม่ได้เปิดเผยออกมานะสิ่งนี้มันต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะครับ แล้วมาดูซิว่าแล้วเขาคิดอย่างไรกับคุณ ไพ่ขึ้นเป็น The Emperor นะไพ่ขึ้นยิ่งสูงยิ่งหนาว ไพ่ขึ้นเป็นกระทบความรู้สึกนะคือเขามีความรู้สึกที่มันเหมือนกับว่ามันมีความกลัวอยู่นะมันมีความรู้สึกที่มันยังไม่อยากที่จะทำให้ใครเสียใจอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่เขายังปิดกั้นตัวเองอยู่ไพ่คือ The Emperor คือเขายังมีความรู้สึกที่มันยังไม่อยากชัดเจนณตอนนี้นะอยากให้ดูดูกันไปก่อนนะอยากให้เข้าใจถึงจุดยืนซึ่งกันและกันไปก่อนเรื่องความสัมพันธ์ตรงนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะดีที่สุดนะเพราะว่าเอ่อเป็นพลังงานของการที่คุณเองต้อง ใช้ใจนะเพื่อจะมองเพื่อจะเข้าใจตัวเขามากกว่าแล้วเนี่ย เปอร์เซ็นต์เกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคือพลังงานของความสัมพันธ์เนี่ยมันมีแต่ความลับเนี่ยมันมีแต่ความสงสัยมันมีแต่ความเหินห่างห่างไกลแล้วมันรวมไปถึงไพ่เจอ High Priestess เนี่ยมันเหมือนแบบ อันนี้มันมีโอกาสก็แล้วกันไม่ได้เป็นกันทุกคนนะต้องวงเล็บไปก่อนนะมันเป็นเรื่องของเอ่อเรื่องชู้สาวเรื่องของมือที่สามเออคุณเป็นมือที่สามเขาก็เป็นมือที่สามของคุณอะไรสักอย่างนะเป็นพลังงานของการที่มันสามารถจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ซึ่งต้องเช็คต้องดูให้ดีเหมือนกันนะครับเอาดูซิว่า คุณควรจะคุยต่อกับคนคนนี้ไหม ไพ่ขึ้นเป็นเงินนะมีไหม ไพ่ขึ้นเป็นติดงอมแงมนะครับมันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่มันอยากคุยกันแค่ในออนไลน์มากกว่าอืมมันมันถามว่าได้เจอไหมมันก็มีโอกาสได้เจออยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันเหมือนก็ยังไม่อยากจะเผยความลับในการเปิดเผยต่อสู่สาธารณชนนะการเปิดเผยต่อเอ่อการให้คนอื่นรับรู้นะมันทำให้จิตใจตัวคุณต้องคิดที่ดีเหมือนกันนะการเดินทางมันก็เป็นโอกาสที่ดีกว่าหรือเปล่านะเออมันเป็นเรื่องของการที่มันก็จะอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะไม่ได้แบบมีการพัฒนาต่อไปเหมือนมันตันเท่านี้แล้วมันอยู่ได้แค่นี้แล้วก็ต้องระมัดระวังใจตัวเองเหมือนกันเพราะมันยิ่งอยู่มันยิ่งหนาวอ่ะเออยิ่งสูงมันยิ่งหนาวอันนี้อย่างที่อย่างที่ไพ่บอกยิ่งสูงมันยิ่งหนาวอ่ะเออมันยิ่งทำให้กระทบกระเทือนสร้างพลังงานลบๆในจิตใจตัวคุณเนี่ยได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูวิธีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีกว่านะเออพลังงานเปอร์เซ็นต์ที่มัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมีหนทางไหมที่จะทำให้เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับ ไพ่ขึ้นกันเลยนะไพ่ขึ้นเป็น อารยณีนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการปลีกตัวเออมันต้องเหมือน เป็นการที่คุณ อยากเข้าหาเออลองนิ่งไปลองเงียบไปซะบ้างลองเล่นตัวซะบ้างนะเออบางทีมันทำให้ อีกฝั่งหนึ่งอ่ะเขาเริ่มเห็นว่าคุณไม่ตามเขาจนเกินไปแล้วหรือว่าคุณเองเนี่ยมันเหมือนกับคุณต้องเห็นคุณค่าในตัวเองให้มากยิ่งขึ้นน่ะนะคือถ้าเขารักเขาจะเข้าหาคุณนะไม่ใช่ว่าคุณจะต้องตามเขาอย่างเดียวไม่ใช่ว่าคุณจะต้องเอ่อคือคุณต้องสร้างคุณค่าให้เขาเห็นว่าคุณเองก็มีดีในแบบของคุณคุณก็สวยคุณก็หล่อคุณก็เท่เหมือนกันมันเป็นการที่มันเหมือนทำให้คุณน่าค้นหามากยิ่งขึ้นทำให้ คนที่คุณคุยด้วยเขาสนใจคุณมากขึ้นและเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของเอ่อความรักมันก็จะถูกเติมเต็มจะถูกชัดเจนจะถูกเปอร์เซ็นต์ที่มันเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับไปว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นหลงไหลดอกไม้นะสร้างความหลงไหลสร้างเสน่ห์ในตัวคุณอย่างที่บอกว่าการที่คุณสร้างเสน่ห์ให้เขาดูน่าค้นให้คุณดูน่าค้นหามากยิ่งขึ้นให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาขาดคุณไม่ได้นะครับ ไพ่ขึ้นเป็นฟังเสียงหัวใจนะในเรื่องของการที่มันต้องเข้าใจถึงความเป็นตัวตนถึงความชอบถึงความสนิทมันคือการต้องพบเจอกันบ่อยๆเพื่อจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีแล้วคุณจะได้รู้ด้วยว่าเอ้ยเขาเป็นคนอย่างไรเออทำไมต้องมีความลับเขามีนิสัยแบบนี้จริงๆหรือเปล่าหรือเขาเป็นคน introvert หรือเปล่าเออหรือว่าเขามีมือที่สามหรือเปล่าหรือคุณเป็นมือที่สามเขาหรือเปล่ามันจะได้รู้อย่างชัดเจนได้ดียิ่งขึ้นนะเปอร์เซ็นต์ในเรื่องความรักก็จะดีจากการพูดคุยนี่แหละนะครับมาดูเรื่องของการสะสมแต้มบุญนะครับทำอย่างไร ไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับไฟนะในเรื่องของการถวายเราไฟกับวัดวารามต่างๆนะหรือเติมน้ำมันตะเกียงตามวัดวารามต่างๆหรือเทวสถานก็ได้นะเพื่อจะหนุนนำสร้างแสงไฟให้คุณมีโอกาสเพิ่มโอกาสในเรื่องของความรักที่ดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของการคิดดีทำดีพูดดีนะเพื่อจะหนุนนำให้คนรอบข้างให้ความรักของคุณเนี่ยดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์กันบ้างดีกว่านะครับว่าจะมูอย่างไรขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทางสองข้อผ่านไพ่สิทธิกริยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นไสสิงเอียะนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของพลังงานความสำเร็จเนพลังงานของความรุ่งโรจน์นะพลังงานของการที่คุณจะได้รับความสำเร็จจากการที่คุณตั้งจิตหรือตั้งใจนะคุณจะมีความที่สำเร็จเนี่ยมันเป็นเหมือนการที่คุณต้องตั้งมั่นให้ดีความรักที่อุดมสมบูรณ์ความรักที่มั่นคงก็จะมีเข้ามาหาตัวคุณรวมไปถึงให้คุณไปไหว้ไสสิงเอียะที่วัดมังกรนะเพื่อจะให้ท่านปกปักรักษาหนุนนำให้คุณพบเจอรักที่ดีหรือพบเจอรักปัจจุบันให้มันดียิ่งขึ้นมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเจ้าที่เจ้าทางนะพลังงานของการส่งบุญเออส่งบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางเพื่อจะหนุนนำให้ในเรื่องความรักของคุณเนี่ยดีขึ้นนะสำเร็จมากขึ้นหรือทำให้คุณ เปิดตานะเปิดทางให้ความรักมันมีความชัดเจนหรือว่าเปิดทางให้ความรักมันเห็นอย่างกระจ่างชัดเจนมากขึ้นว่าความรักครั้งนี้มันเป็นอย่างไรนะครับ มาดูเรื่องของคำเตือนเออไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นพระอินทร์ปราบวรุตราสูรนะไพ่ขึ้นในเรื่องของเอ่อการต้องระวัง การพบปะพบเจอเออพบปะพบเจอต้องระวังอย่างไรนะมันเป็นหมายถึงเรื่องของการวางตัวนะการวางตัวในเรื่องของคำพูดการกระทำนะหรือการสืบเสาะค้นหาหรือเขาเป็นคนอย่างไรเขาเป็นคนแบบไหนระวังเรื่องอารมณ์ด้วยนะระวังเรื่องของเอ่อการที่คุณต้อง จัดการต้องแก้ไขต้องเข้าหาต้องพูดคุยนะการพบเจอมันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่การพบเจอแล้วมันประทับใจก็เป็นสิ่งที่ดีกว่าแล้วทำให้เปอร์เซ็นต์มันไม่ลดลงไปแล้วทำให้มันเกิดการถูกชะตาถูกใจกันได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูเรื่องของคนมีคู่กันบ้างดีกว่านะครับเอ่อสำหรับคนมีคู่เนี่ยไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการ สร้างความรู้สึกดีๆเนี่ยที่มันดีขึ้นนะในเรื่องของความรักอ่ามันเป็นความรักที่มันเหมือนกับว่าพยายามจะสร้างสานสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นมันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่อยากจะทำให้เกิดความสำเร็จก่อนเพื่อจะเกิดความมั่นคงมากขึ้นมีแต่ความคาดหวังนะเอ่อพยายามจะฝ่าฟันเรื่องราวเดิมๆเก่าๆพยายามจะหลงจะลืมจะมองผ่านนะเรื่องต่างพยายามจะไม่คิดอะไรเยอะอะไรมากส่วนคู่คุณเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ เขาเองก็เต็มที่นะเนี่ยดูตัวคุณนะไพ่ขึ้นเป็นแปดเหรียญเนี่ยคือการขยันขันแข็งนะตัวคู่ของคุณไพ่ขึ้นเป็นสามไม้เนี่ยคือเขาก็พยายามจะสรรสร้าง เขาก็พยายามจะสรรสร้างนะอะไรใหม่ๆสรรสร้างงานสรรสร้างความสำเร็จให้คู่ครองมันดีขึ้นถึงแม้เขาจะมีความทุกข์อะไรก็ตามเนี่ยเขาไม่บอกคุณนะเขาเหมือนจะเก็บเอาไว้ก่อนเขาอยากจะสร้างให้คุณเห็นมากกว่าเขาอยากจะพิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็นมากกว่าในเรื่องของความสัมพันธ์อยากจะพัฒนาต่อให้มันดียิ่งขึ้นนะครับแล้วเนี่ยนะครับเปอร์เซ็นต์มีเกณฑ์ความรักหวานชื่นเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันเป็นเรื่องของการพัฒนาต่อสร้างสานสัมพันธ์เนี่ยให้มันมีความสุขมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับมาดูวิธีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีกว่านะให้ความรักมีความหวานชื่นเพิ่มขึ้นจะทำอย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของอุตสาเทวีนะในเรื่องของเอ่อการสร้างพลังงานจิตใจให้มันดีขึ้นเออมันเหมือนการที่มันมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆร่วมกันการชวนกันไปเที่ยวชวนกันไปสถานที่ต่างๆให้มันมีความสุขมากขึ้นอะไรที่ผ่านพ้นมาแล้วมันเหมือนเป็นรุ่งอรุณที่เกิดขึ้นใหม่แล้วอะเช้าวันใหม่คุณก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ร่วมกันนะอะไรที่มันผ่านพ้นมาแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านพ้นไปนะครับมาดูในเรื่องของคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับไพ่ว่าอย่างไรบ้างไพ่ขึ้นเป็นการนอนเออในเรื่องของการพักผ่อนการลืมนะไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะเรื่องราวในอดีตแล้วก็การให้อภัยซึ่งกันและกันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้มันทำให้ความรักยืนยาวความรักเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้ มีความหวานชื่นเพิ่มขึ้น สองไพ่ขึ้นในเรื่องของการบอกแมวจรหรือการหาคำปรึกษาจากเพื่อนคนรอบข้างเพื่อจะทำให้คุณเนี่ยเข้าใจความรักมากขึ้นหรือไปหากูรูเออเกี่ยวกับความรักนะให้คุณเนี่ยได้รับคำแนะนำที่ดีหรือว่าเอ่อทำให้คุณปฏิบัติตนที่ดีต่อคู่ครองของตัวคุณนะอะไรที่มันรู้สึกไม่สบายใจหรือแม้กระทั่งการพูดคุยกับคู่ครองคุณนี่แหละนะมันจะทำให้เป็นการแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุดมากยิ่งขึ้นนะครับ มาดูเรื่องของการสะสมแต้มบุญนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นบังสกุลนะเออไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับเอ่อโรงศพเกี่ยวกับการบังสกุล บรรพบุรุษนะเออเพื่อจะหนุนนำให้ความรักหรือพลังงานครอบครัวของตัวคุณเนี่ยดีขึ้นนะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญบ้านเออนะทำบุญบ้านให้กับเจ้าที่เจ้าทางให้พลังงานในบ้านดีขึ้นฮวงจุ้ยในบ้านหิ้งพระในบ้านให้มีพลังงานที่ดีและคุณจะทำให้และจะทำให้ความรักของคุณคู่ครองคุณเนี่ยอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูเรื่องของพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะครับว่าจะมูอย่างไรขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทางสองข้อพันไพ่สิทธิการยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นท้าวทศรถนะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของเอ่อความบันเทิงความสุขนะการสร้างความสุขซึ่งกันและกันนะการที่จะ มีชีวิตความรักที่มันยืนยาวมีชีวิตความรักที่ดีนะคือการสร้างความสุขร่วมกันนะเออครูบาอาจารย์บอกให้คุณมีความสุขร่วมกันหาอะไรทำร่วมกันมีความสุขร่วมกันฟังเพลงดูหนังหรือทำอะไรก็ได้ให้มันรู้สึกผ่อนคลายนะรวมไปถึงการไปไหว้ท้าวจตุโลบาลทั้งสี่หรือไหว้ท้าวทศรถนะที่เกสรวินเรสนะให้ท่านปกปักรักษาหนุนนำช่วยเหลือคุณทั้งคู่นะครับ ให้ขึ้นเป็นพระพิราบนะการปัดเป่าอุปสรรคทั้งปวงนะการสร้างใจที่มันมีความสุขร่วมกันรวมไปถึงการไปไหว้นะครับพระพิราบที่วัดแคจังหวัดสุพรรณบุรีนะไหว้พระพิราบเพื่อจะให้ท่านปกปักรักษาหนุนนำช่วยเหลือคุณทั้งคู่มีแต่ความสุขความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ มาดูเรื่องของคำเตือนนะเออคู่ครองจะไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นท้าววิรูปักษ์นะเออพลังงานของสิ่งที่ต้องระวังความเห็นผิดนะความเห็นผิดในเรื่องของเอ่อความเข้าใจผิดก็ดีนะการไม่รู้ในสิ่งที่เอ่อ นิสัย การกระทำเออบางทีมันต้องเกิดจากการพูดคุยนะบางทีบางสิ่งบางอย่างมันเข้าใจเองไม่ได้เออบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องมีการพูดคุยกันบ้างบางทีสิ่งที่เขาทำเขาไม่ได้บอกคุณเนี่ยบางทีคุณเข้าใจเขาผิดเออมันก็ต้องมีการถามไถ่เฮ้ยเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่าหรือยังไงดีหรือสังเกตในสิ่งที่เขาเป็นเขาอาจจะไม่เป็นในสิ่งที่คุณคิดก็ได้นะบางสิ่งบางอย่างก็อย่าคิดเองเออเองมันจะทำให้เกิดปัญหาและทำให้เปอร์เซ็นต์ในเรื่องของความรักหวานชื่นเนี่ยลดลงได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ